สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เจอกันนะคะเช้าวันเสาร์วันหยุดค่ะ นี่นะคะ วันนี้พาชมแปลงหญ้าฮามาต้าค่ะ อันนี้เป็นแปลงหญ้าฮามาต้าอายุสองเดือนนะคะ ตอสองค่ะพี่น้อง เป็นตอสองนะคะ ตอแรกเราได้ตัดไปแล้ว แล้วเก๋ก็ถ่ายคลิปให้ดูไปแล้ว พร้อมกับดู อ่า พร้อมกับบอกวิธีปลูกนะคะ อันนี้เก๋ปลูกเป็นแถวค่ะ แต่ตอนนี้คือมันชิดกันหมดแล้วค่ะพี่น้องนี่ กอชิดกันหมดเลยนี่ค่ะ ที่จริงปลูกเป็นแถวนะคะ ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปแรกๆก็จะก็จะทราบว่าเก๋ปลูกแบบไหนนะคะ แต่ตัวนี้คือ ขนาดกอมันชิดกันหมดเลยนะคะนี่ ตอสองก็ยังให้ผลผลิตเยอะเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเสริมนะคะ เป็นวิตามินให้กับน้องวัวค่ะ เพราะว่าถั่วฮามาต้านี้โปรตีนสูงมากค่ะพี่น้อง โปรตีนสูงมากนะคะ พี่น้องดูมันออกดอกแล้วค่ะนี่ นี่มันออกดอกแล้ว สองเดือนจะออกดอกแล้วพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ถ้าเราเก็บเมล็ดพันธุ์ก็ ช่วงนี้ก็เหมาะค่ะ เก็บไปเลยนะคะ ไม่ต้องตัด เขาจะออกดอกเร็ว ออกเมล็ดนะคะ เร็ว แต่ว่าของเก๋นี่คือ ไม่เก็บเมล็ดไว้ เพราะว่ามันให้ผลผลิตน้อยค่ะ เก๋จะปลูกส่วนน้อย ปลูกแค่เอาไว้ให้ น้องวัวกินเสริมโปรตีนแค่นั้นนะคะ เพราะว่าให้วัวกินเยอะไม่ดีค่ะ ตัวนี้มันจะทำให้ วัว เกิดแก๊สในกระเพาะนะคะ เราให้กินแค่เป็นอาหารเสริมค่ะ ให้กินเป็นอาหารหลักไม่ได้นะคะ นี่ค่ะยังงามค่ะพี่น้องตอสองวันนี้พามาชมนะคะ นี่การดูแลไม่ไม่ยากค่ะ แค่ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ช่วงนี้เก๋ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ นี่นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้คือผลผลิต หนึ่งเดือนนี้ ใส่ปุ๋ยตอนหนึ่งเดือนแรก ตอนตอนหลังตัดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแต่น้ำธรรมชาติน้ำฝนมาเขาก็จะงามเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หญ้าฮามาต้าปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายค่ะพี่น้องขอให้มีน้ำนะคะ โตเร็วค่ะ สักประมาณเดือนครึ่งก็ก็ได้เก็บเก็บเกี่ยวนะคะ แต่ว่าตรงนี้ของเก๋มัน ทยอยทยอยเอาให้วัวก็เลย เป็นอายุสองเดือนนะคะ ฝั่งทางขวานี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ส่วนฝั่งทางซ้ายนี่เก๋ก็เริ่มทยอยตัดไปเรียบร้อยนะคะ ตัดก็ตัดชิดเลยค่ะพี่น้อง วิธีการตัดนะคะใช้เครื่องตัดหญ้าก็ตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เองนะคะ นี่เริ่มแตกยอดแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะแตกแขนงออกตรงตรงข้อตาตรงเนี้ย ตรงก้านใบนี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็หลังตัดก็ดูแลโดยการใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกเก๋ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า ยูเรียนี่คือหลังตัดหวานทันทีเลย นี่ค่ะก็ ต่อไปก็จะเป็นตอสามนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตอสองอยู่ค่ะ อายุสองเดือนนะคะ จริงเดือนกว่าก็ตัดได้แล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าเก๋ยังไม่ได้ตัด เพิ่งทยอยตัดไปนะคะ นี่อย่างงามค่ะ <coughs> เริ่มเริ่มชิดแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มไม่เห็นเป็นแถวแล้วพี่น้องดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ เริ่มไม่เห็นเป็นแถวแล้ว มันงามมากเลยพี่น้อง นี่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 ดูค่ะ สวยงามนี่พี่น้องนี่ ดูลำต้นนะคะ อันนี้ ฝนมาหรือช่วงฤดูฝนนี้เขาจะโตเร็วมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเริ่มเริ่มไม่มีแถวแล้ว กอชิดกันค่ะ นี่สวยงามพามาชมนะคะ พามาชม แปลงฮามาต้าเล็กๆน้อยๆค่ะวันนี้ วันหยุดนะคะ เวลาว่าง ทักทายกันนิดนึงนะคะ นี่จ้า หญ้าอันอื่นก็เกิดตามมาด้วย เนี่ย โอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาชมฮามาต้าสวยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งหนึ่งชนิดนะคะ ในการปลูกเสริมวิตามินให้กับน้องวัวค่ะ ถ้าปลูกขายก็คงจะเน้นเป็น อ่าปลูก เป็นเมล็ดค่ะพี่น้อง เมล็ดค่อนข้างแพงนะคะ เก๋ซื้อมาประมาณ สามประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ มันสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยค่ะ รวมค่าส่ง แนะนำเป็นถ้าใครจะทำเป็นธุรกิจให้ปลูกปลูกขายเมล็ดนะคะ ถ้าปลูกขายต้นนี้มันมันจะ ราคา คงจะสูงนะคะ ถึงจะได้ได้ทุนนะคะ เพราะว่ามันให้ผลผลิตน้อยนะคะ เราก็แนะนำเป็น ปลูกเสริมวิตามินให้กับน้องวัวแล้วกันค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พาชมเล็กๆน้อยๆค่ะตอสองหญ้าฮามาต้า อายุสามเดือนกว่านะคะ แต่ตอสองนี้อายุสองเดือนค่ะ ค่ะโอเคค่ะพี่น้องวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงอื่นๆอีกค่ะ สวัสดีค่ะ